โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม DayZ Standalone นะครับในเซิร์ฟ New Green Thailand อะไรนี่แหละผมขอเข้าเซิร์ฟเข้ามานะ แล้วก็เปิดเข้าเกมมาคือมันมืดตึ๊บเลยทุกคนมันเป็นตอนมืดไงคืออันดับแรกเลยผมต้อง craft arm เขียวนะฮะเขาบอกว่าให้เอาผ้ามา กับแท่งเทียนเคมีนะครับ แล้วก็ทำการ craft ใช่ปะวะ โอเค นี่ไง ผมได้ arm เขียวแล้ว แล้วก็ต่อไปผมต้องถือไว้ ถือแท่งเทียนไว้นะครับ เปิดไฟ โอ้โห ดูจากทรงแล้ว ผมดันมาเล่นตอนกลางคืนไง มองไม่เห็นอะไรเลยฮะทุกคน แล้วมาเกิดตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ แบบว่า ชีวิต รันทดจริงๆนะเนี่ย ผมต้องไปหาบ้านคนนะฮะ เพื่อที่จะหาของ ฟาร์มของอะไรประมาณนี้นะ แต่ตอนนี้คือแบบ โอ้ มืดแปดด้านนะครับทุกคนนะ คือแบบไปยังไงวะเนี่ย <laughs> มืดขนาดนี้ โอเค ผมต้องเดินไปหาถนนให้ได้ก่อน ถนนข้างหน้าน่าจะเป็นถนนนะคือตัวละครผมตอนนี้มันหนาวมากนะครับ เพราะว่าไม่มีเสื้อผ้าดีๆใส่นะ โอเคครับ ตอนนี้เราอยู่บนถนนแล้ว แล้วเราจะไปทางไหนดี วิ่งก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าอาหารไม่มี ถ้าเราวิ่งจะทำให้ อาหารเราลดเร็วนะครับ ทำให้เราหิวเร็วขึ้น ผมก็ต้องเดินไปแบบนี้แหละ ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดนะ โอ้ยชีวิต มาเปิดเล่นตอนเที่ยงคืนพอดี แล้วแบบว่าดูจากบรรยากาศ <laughs> สวยจริงๆ แต่ไม่เป็นไรครับ เรามีอาร์มเขียวนะครับ คืออาร์มเขียวกฎของเซิร์ฟนี้ก็คือคนที่ใส่อาร์มเขียวจะไม่ถูกทำร้ายนะฮะจากผู้เล่นคนอื่นนะครับ1 กิโล น่าจะ1 กิโลบ้านเลข1ไปทางนี้เราจะเจอเมืองนะ โอเคเดี๋ยวผมไปเจอบ้านแล้วผมขอตัดตรงนี้ไปเลยกันดูทรงแล้วน่าจะนาน โอเค ตอนนี้ผมเดินมาเจอหมู่บ้านแล้วนะ มีซอมบี้หรือเปล่าเนี่ย โอ้ย player น่าจะฟาร์มของกันไปหมดแล้ว โอ้โห หมวก เชิญหมวก1ใบนะครับทุกคน ในรถคันนี้มีอะไรไหม เปิดรถไม่ได้เหรอ โอ้ไม่มีอะไรเลย โอเคเริ่มสว่างแล้วนะ ผมว่ามันสว่างแล้วล่ะ อ๋อนี่เก็บไปก่อน โอ้เช้าแล้วนะครับ เปิดมาตอนแรกนี่แบบโอ้โหมืดตึ๊บ อ๋อผมกำลังขาดน้ำ ผมมาเจอหมู่บ้านนี้แล้วก็มีน้ำอยู่พอดีเลย โอเคพอแล้ว ตอนนี้ตัวละครของผมมันหนาวนะ มันต้องการเสื้อผ้าหนาๆ เมืองนี้ไม่มีซอมบี้เลยเนาะ นั่นได้ไงซอมบี้โอเค เห็นซอมบี้แล้วนะเราต้องพยายาม อย่าให้มันเห็นเรานะครับ แอปเปิลมีบ้างไหมเนี่ย อย่าบอกนะว่าเซิร์ฟนี้ไม่มีผลไม้ให้กิน โอ้ยฝนตกอีก ตากฝนก็ไม่ได้นะครับเป็นหวัด มีอะไรบ้างเนี่ย โอ้ยเมล็ดฟักทองใครเขาจะปลูกอยู่ล่ะครับ กว่าจะได้กิน เมล็ดฟักทองอีก ไม่ใช่เมล็ดฟักทอง เมล็ดแตงกวา มีของกินบ้างไหมเนี่ย โอ้เกลี้ยงเลย เสื้อเจ็คเสื้อ20ช่องใส่เสื้อตัวนี้ก่อน โอ้โหหล่อขึ้นเยอะ พอฝนก็ตกว่ะ ตอนนี้ผมเริ่มหิวแล้ว แล้วไม่มีอาหารด้วยเรื่องทั้งเรื่อง รองเท้า เปลี่ยนรองเท้า รองเท้าของเราจะพังแล้วนะฮะ มาดูทรงแล้วน่าจะรอดยากนะครับผมเนี่ย ผมไม่เจอผลไม้เลย เฮ้ยซอมบี้ เป็ดซอมบี้ได้ยิน โอ้ยแม่งตามว่ะไอ้บ้าเอ้ยไป ไป เฮ้ยเฮ้ยไม่มีโอกาสได้ตบกูหรอกบอกเลย ไม่มีอะไรให้อีก ตายอย่างนี้ตายแน่นอน ผลไม้ก็ไม่มี แอปเปิ้ลสักลูกเลย ผมเหลือผลไม้อยู่ในกระเป๋าลูกหนึ่งนะครับที่เขามีติดตัวให้มานะ โอเคนี่อะไรครับเนี่ยนี่ไงผมได้อาหารแล้วทุกคนแต่ผมไม่มีที่เปิด ปืน อะไรครับเนี่ย ลูกซองอ่ะ ใช่ปะ ลูกกระสุนไม่มีแล้ว น่าจะเป็นลูกซองนะ โอเคเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวไปหากระสุนข้างหน้า ผมเจออาหารกระป๋องมา1อันนะฮะตอนนี้ แล้วผมก็ต้องหาที่เปิดกระป๋องด้วยนะครับ โคนต้นไม้ก็ไม่มี ไม่มีผลไม้เลยนะ ดูจากทรงแล้ว ไม่น่ารอดอะ รถคันนี้มีอะไรไหม เจอมีดสักอันก็ยังดีไว้เปิดกระป๋องผลไม้กิน โอเคผมได้ที่เปิดกระป๋องแล้วทุกคน ผมก็น่าจะรอดตายแล้วล่ะ รอดตายภายในประมาณไม่กี่ชั่วโมงนี้นะ แต่ถ้าเกิดผมยังหาอาหารเพิ่มไม่ได้ ผมก็ตายอยู่ดี อะไรก็ไม่รู้เก็บไปก่อน ปืนตอนนี้ยังทำอะไรไม่ได้นะ ไม่มีลูก ชีวิตดีดี ปืนบอกมีลูกยิงถูกก็บ่ตาย บ้านหลังนู้นผมยังไม่ได้เข้านี่หว่าโอ๊ย ตายแล้ว เกือบตายแล้วไหมนะ อาหารหมดหิว โอเคตอนนี้ผมเดินตากฝนอยู่ อะไรครับเนี่ย หมวก พอจะมีลูกกระสุนลูกซองบ้างไหม บ้านนี้ไม่มีอะไรเหมือนกัน ผมต้องขึ้นไปข้างบนโน้นนะ ตรงนี้ก็มีบ้านนะ ดูตรงนี้ก่อน ไอ้ยะ ซอมบี้ ปิดตัวไปก่อนเพื่อน โอ้ไม่มีอะไรเลย มีผ้ามีเสื้อหนึ่งตัว เสื้อตัวนี้ มีพื้นที่เก็บของ30ช่อง เปลี่ยนเลยดีกว่า กระเป๋าใหญ่ดี ถึงแม้ว่ามันจะ ไม่ค่อยเขียวแล้วเริ่มจะออกเป็นสีเหลืองก็คือเสื้อมันเริ่มเก่าแล้วนั่นเองนะ โอ้ยต้องใส่หมวกอันนี้ด้วยถึงจะเข้า โอ้โห เข้าธีมเลยสุดยอด แล้วทำไมเสียงผีมันหลายตัวจังวะ โอ้โห อื้อเลย ตรงนี้ตัวหนึ่ง เราต้องย่องไปแบบนี้นะ อย่าให้ผีมันเห็นเรานะครับถ้ามันเห็นเราเราก็คือน่าจะไม่รอดนะครับถ้าเยอะนะครับถ้าตัวเดียวก็พอสู้ได้อยู่ แต่ถ้าหลายตัวบอกเลยว่าไม่รอดแน่ เฮ้ยผมเจออะไรครับเนี่ย กล่อง เป็นกล่องใส่ของนะ เดี๋ยวรถพัง รถไม่มีของนะ เฮ้ย หิวอีกแล้ว หิวบ่อยมาก ปิดประตูก่อน เดี๋ยวผีมา โอเค ผมหิว ผมก็ต้องกินอาหารนะฮะ เปิดกระป๋อง ดูทรงแล้วไม่น่าจะรอดนะผมว่า อาหารกระป๋องสุดท้ายนะครับ โอ้ย ผีตัวนี้ไม่มีกระเป๋าว่ะ ต่อยแม่งเลย เฮ้ย โอ้ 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 เอากระเป๋ามา โอ้โห ตายยากตายเย็นอย่างวะ ต่อยหน้ามัน ต่อยหน้ามัน นี่ เอากระเป๋ามาเนาะ เล่นซะเหนื่อยเลย แม็กกระสุน ปืนพกเรายังไม่มีนะ ตอนนี้เรามีแต่แม็กปืน นี่อะไรวะเนี่ย หมวกไม่เอา โอ้ย โอเค เรามาสำรวจรถคันนี้ก่อน มีอะไรหรือเปล่า ไม่มีอะไรเลย แล้วผมจะรอดจากตรงนี้ได้ยังไงครับเนี่ย อาหารผมมันก็ลดลงทุกที แล้วมันก็ไม่มีให้กินแล้วด้วย นี่คือสวนแอปเปิลหรือเปล่า ทำไมถึงไม่มีผลไม้เลยล่ะ หรือว่าเซิร์ฟนี้เขาไม่มีผลไม้ให้กิน จริงๆก็อยากจะฆ่าไก่หรอก แต่ว่า ฆ่าก็ต้องเอาไปย่างอีกนะฮะ หลายเรื่อง มีดก็ไม่มี ฆ่าไปก็เอาไปไม่ได้นะ ต้องใช้มีดชำแหละถึงจะเอาไปได้นะ โอ้ย player มาค้นไปหมดแล้ว โอ้โหไม่มีอาหารเลยทุกคน ผมไม่น่าจะรอด เจอแต่แมกกาซีน แล้วผมเดินไปข้างหน้ามันจะมีบ้านอีกไหมเนี่ย โอเคไปเสี่ยงดวงเอานะครับ เฮ้ยนู่นไง ข้างบนมีโกดังอยู่นะ เราจะไปโกดังข้างบนนู่นนะครับ น่าจะมีของนะ อะไรครับเนี่ยหมวก โอ้ย ในนี้ไม่มีอะไรเลย โอ้ยตายแน่ๆเลยครับ เดินตากฝนด้วย ดูรูปแอปเปิลไอคอนด้านขวาล่างนะฮะ นั่นคืออาหารผมหมดแล้ว แล้วผมก็จะตายในไม่ช้านะครับ ทำไมแถวนี้ยังไม่มีบ้านคนเลย สักหลังก็ยังดี ปกติมัน ผมเล่นเซิร์ฟปกติต้นแอปเปิลมันมีลูกตลอดเลยนะ โอ้ยตาย โอ้ชีวิตข้างหน้ามีบ้านครับผมจะเดินไปถึงหรือไม่ ที่เก็บมีด ตอนนี้ต้องการอาหาร เป็นอย่างมาก ขออาหารหน่อยเถอะ โอ้ทำไมคิดจะดับอะไรเลยอย่างนี้ตายเลยครับ โอ้โห ตายชัวร์ สภาพนี้ โอ้โหผีบานเลย ดู ไม่มีอาหารผมต้องออกไปบู๊กับผีแล้วล่ะ โอเคตัวนี้มีอะไรวะเนี่ยผ้าเย็นอ่ะ ต้องบูแล้วต้องบูแล้ว ไม่มีอาหารเลย นี่คืออะไรวะกินได้ป่าวะเนี่ย ผ้าเย็นมั้งกินไม่ได้วะ ข้างหน้านั่นอะไรวะเนี่ย ป้อมค่ายทหารเหรอ เข้าไม่ได้อีกรั้วลวดหนาม โดดข้ามไม่ได้ฮะ โอ้ยแย่ โอเคเราเจอทางเข้าแล้ว มีอะไรอยู่บนนี้บ้างไหม กระเป๋า เฮ้ยกระเป๋า80ช่องด้วย เก็บไปก่อนทั้งๆที่ก็ใกล้จะตายแล้ว ไม่รู้จะเก็บไปทำไม เก็บไปก็ไปไหนไม่รอดครับ เดี๋ยวก็ตายแล้วแหละ ข้างหน้ามีบ้านทุกคนผมจะไปถึงไหม ดูทรงแล้วไม่น่าจะถึง ดูจากการวิ่งแล้ว น่าจะตายกลางทางนะ โอ้มีผีอีก จังหวะนี้ไม่มีแรงตีผีแล้วครับบอกเลย โอเคนี่เป็นน่าจะเป็นค่ายทหารปะ เฮ้ย ขออาหารหน่อย ผีได้ยินกูหรอวะเนี่ย โอ้โหอยู่ตรงนี้ก็มี ชิบหายแล้ว ได้ยินกูได้ไง อาหารมาแล้วทุกคน คอมบายด่วน เร็วเดี๋ยวตายอยู่แล้ว กินเข้าไป โอ้ยไอผีตัวนี้มาช่วยชีวิตกูแท้ๆเลยเนี่ย โอ้โห เกือบตาย แต่ก็เดินไม่ไหวอยู่ดีนะตอนนี้ น่าจะเป็นโรคกระเพาะแล้วล่ะอดอาหาร อันนี้อะไรวะเนี่ย อาหารปะ เป็นอาหารของทหารหรือเปล่าวะ อ๋อไม่ใช่นะครับ แกะดู มันคือกระสุนปืนทุกคน20 นัด โอเค ผี ตัวนี้ มาตัวแล้ว อย่านะเฮ้ย มาตัวแล้ว เทผ้าพันแผลหรือเปล่าวะเนี่ย ปิดตัวกัน คืออะไรวะมาดูกันดิ กินได้ปะ ไม่ได้นะครับมันคืออะไรไม่รู้ แต่มันไม่ใช่อาหารนะ โอเคตอนนี้เลือดเรา น่าจะเพิ่มขึ้นนะเพราะขีดมันชี้ขึ้น ผีมันเยอะจังวะ ผีมันหูดีมากเลยนะทุกคน เปิดประตูสิวะ ไป ปิด กางเกง30 ช่อง เปลี่ยน เข้ามาในค่ายทหารนี่คือแบบ ของดีเยอะนะ กางเกงสามารถเก็บของได้เยอะด้วยนะครับ โอเคเราก็จะเอากางเกงตัวนี้มาใส่ ปึ๊บ อาหารเรามันก็ ลดลงอีกแล้ว อะไรกันครับเนี่ย นาฬิกา ใส่ตรงไหน ใส่ไม่ได้อะ อ๋อติดอาร์มแบนนะครับ ก็เลยใส่นาฬิกาไม่ได้นะฮะ เฮ้ยผมรอดได้ไงวะ ผมไม่น่าจะรอดอ่ะแต่ผมก็รอดมาได้ อันนี้คืออะไรเนี่ย บุหรี่อ่ะ อาจจะเป็นยาหรืออะไรสักอย่าง อันนี้ล่ะ บุหรี่มั้ง เก็บไว้ก่อน เข้าบ้านพวกนี้ก่อนดีกว่า ดูจาก การเดินของผมแล้วแบบมันล่อแร่มาก รองเท้าอันนี้น่าจะดูดีกว่าเก็บมีดได้ด้วยนะครับรองเท้านี้ กระเป๋า50ช่อง80ช่อง กระเป๋านี้สามารถเหน็บระเบิด น้ำอาร์มแบนนั่นนะครับในมีเครื่องปั่นไฟด้วยนะแต่ว่าช่องใส่ของมีแค่50ช่องเท่านั้น อันนี้มี80ช่องรออันนี้ดีกว่า นี่อะไรครับเนี่ย น้ำเหรอ อันนี้น่าจะเป็นอุปกรณ์แต่งปืนนะ ไม่ใช่น้ำกระเป๋าหรืออะไรสักอย่างกระเป๋าใส่ปืนนะ โอเคผมอยากได้อาหารมากเลยตอนนี้ หมวกอาหารกระดาษ เสื้อลายพราง42ช่องเสื้อเปลี่ยนทันที นี่ออกไป กล่องอันนี้ออกไปไม่เอา ย้ายของก่อนเราได้เสื้อตัวใหม่แล้ว มีที่เก็บของเยอะกว่าเดิมโอเคเอาเสื้อตัวนี้ออก เสื้อตัวนี้มาใส่ โอ้ยลายพรางด้วยทุกคน ทำไมไม่เจออาหารเลยวะ หายากมากเลยนะ อาหารกระป๋องอะไรพวกนี้ ทุกที่ถูกฟาร์มไปหมด น่าจะมี player คนใดคนหนึ่งกักตุนอาหารนะผมว่า นี่เป็นกระเป๋าเล็ก กระเป๋าอีกแล้ว ใส่หมวกทหารดีกว่า เหมือนกับเราเป็นหน่วยรบพิเศษ นาวิกโยธิน เดินล่อแร่ล่อแร่นะวิ่งไม่ได้นะครับ อาหารไม่มีวิ่งปุ๊บหิวปั๊บ หมวกกันน็อก รองเท้า ใส่เท้าก่อน แล้วก็หมวกกันน็อกด้วย ไม่มีอาหารเลยให้ชุดเกราะทุกคนดู ผมเจอชุดเกราะว่ะ โอ้โห ของดีทั้งนั้นแต่ไม่มีอะไรจะกิน ผลแอปเปิลเน่าแอปเปิลเน่า มีแอปเปิลดีๆไหม มีแต่แอปเปิลเน่าๆนะ โอเคตัวนี้ใครตีมันตายวะ ในเสื้อไม่มีอะไร เสื้อตัวนี้ก็ไม่มี อาหารผมจะหมดอีกแล้วมันหมดแล้วด้วยล่ะผม โอ้โห มันไม่มีอาหารจริงๆนะวะเนี่ย ผมคงต้องออกไปกินแอปเปิลเน่าแล้วล่ะครับ เพราะว่า ไปตายเอาดาบหน้านะฮะ ชีวิต ล้มลุกคลุกคลานจริงๆ บ้านนี้ยังไม่ได้เข้าเลยว่ะ กินแอปเปิลเน่าสักลูกก่อน ไงวะ โอ้โหสภาพ ไม่ได้แล้วกินไปตายแน่นอน ใครกักตุนเสบียงมั่งวะเนี่ยทำไมมันไม่เหลือของกินไว้มั่งเลยวะ โอ้ย ฟันสี เอาไว้ขอความช่วยเหลือ ผมคงจะต้องไปหวดซอมบี้ตัวนี้แล้วล่ะ เผื่อมันจะมีอาหารให้ผมนะ เฮ้ยกระเป๋าด้วยมีกระเป๋าด้วยว่ะ โอเค มันมีกระเป๋าในกระเป๋าต้องมีอะไรบ้างเนี่ย กระเป๋ามึงไม่มีอะไรเลยเวน นี่ แล้วกระเป๋ามันใหญ่แล้วด้วย อ้าวแล้วทำไมทิ้งของไม่ได้วะ อ๋อลืมไปต้องแบบนี้ ทิ้งกระเป๋าไป เอาใบใหญ่มา เราไม่มีอาหารกินเลยตอนนี้ แอปเปิ้ล ทางเดียวที่จะทำให้เรารอด คือเราต้องหาแอปเปิ้ลกิน magazine อะไรวะเนี่ย บ้าเก็บของนะตอนนี้ผมอะ จะตายหายแล้ว โอ้ย แม่งเอ้ยตายชัวร์เลย กระพริบแล้วครับทุกคนในกระเป๋าไม่มีอะไร ถุงมือ อุปกรณ์ full set แต่ไม่มีอาหารกิน อะไรวะเนี่ย ลูกกระสุนปืน เก็บไว้แล้วก็ตาย ไปซะ กู ต้นไม้ไม่มีอาหาร ต้นแอปเปิลไม่มีลูก ไหนวะ อาหาร ไม่มี ตายแน่ ตายอยู่ในนี้แหละ ตายคาห้องน้ำ กระสุนปืน ในค่ายมีแต่กระสุนปืนครับไม่มีอาหารเลยนะ ตรงนี้มีต้นแอปเปิลนะ โอเค ได้แล้ว แอปเปิล กินมันซะ ก่อนที่จะตาย เฮ้ยวินาทีเฉียดตายจริงๆ โอ้ยค่อยชั่ว โอ้ยตายโอ้โหได้กินแอปเปิลแล้วก็ตายทุกคนดูดิโอ้ย โอ้ย ตายโอ้ยได้กินแอปเปิลแล้วก็ ตาย ทุกคนดูดิโอ้จบแล้วอะไรกันครับเนี่ยของอุปกรณ์ full set มากเลยนะเมื่อกี้ของดีๆทั้งนั้น ทำไมไม่เจอแอปเปิลก่อนนะ โอเคนะครับก็อย่าลืมกด Subscribe ไลค์แชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะฮะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP หน้านะครับ EP หน้าผมรับรองเลยว่า ผมจะต้องรอด จากการ เอาตัวรอดเอาชีวิตรอดในเกาะ DayZ แห่งนี้อย่างแน่นอนนะครับผม